เราใช้มสองทำกันบ้านโหดไหมล่ะ
แผนครับหัวหน้า
บอกว่าแผนหนึ่งอะ
ไม่ใช่หัวหน้าขอโทษ
ดูเขาไงดูเขาก่อนไงดูสเต็ปเขาก่อน
ดูเชิงดูเชิง
ไม่เว้ยกูจะสั่งแผนทีมแข่งพวกมึงต้องรู้เรื่องนะ
เออ เออ
อ่ะ
เกิด
เอ
ไม่รู้เรื่อง
เกิดใกล้ตรงไหนตรงนั้น
สั้นบียาว
กูเกิดกูเกิดฐานอ่ะกูต้องอยู่ฐานเนี้ย เอาไม่มีใครไปเอกูเลยอ่ะ
เอ้า เกมจบไอ้สัส
ไอ้เหี้ย
ช่างมัน
หัวแคนทำอะไรอีกเนี่ย
แบงค์
นิด
เอ้ยใครได้ดูกลางกูหน่อย
มันบอกว่าเกมจบแล้ว
ดูกลางกูหน่อย
เฮ้ยไม่มีสับไวว่ะ
แอล หนึ่ง ลงกลางไปหนึ่งรู้สึก
สับไวหมด
เงียบเลย
โอ้โห แอล หนึ่ง เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้ว อะไรดิเออดี ถอยไปถอยไป มาถอยถอยได้ถอยได้ถอย บ้าไอ้บ้าไปช่วยเลยบ้าไปช่วยเลยบ้าไปช่วยเลย
โคตรเจ็บเลยสับไวไม่มีด้วย
งานหมดดีแต่ของเหี้ยข้อสิ่งสำคัญนี่
รอรอเพื่อนเติม
ไงล่ะ ทำไมเพื่อนทำไมเพื่อนกู
อีเหี้ยเยดโดมันแม่นเลย
เช็ดตัวโคล่ามาร์
ก็กูกำลังจะเปลี่ยนพกเลยสัตว์เอ้ย ลูกบอม ดีนะ
การตื้นนะการตื้นไม่ลึกนะ
ไงถ้าเลิกจมน้ำตายปะ
นะกูปาระเบิดสุดลงกลางเอ้ยลงกลางฮะ
โอ้ยเหี้ยปลาแค่นี้ใครจะปลาตรงไหนก็ปลาตกได้วะเหี้ย
มาดูแอลคนหนึ่งงี้
แกงมาแล้วบอกเขาด้วย
ระเบิดสูตรพยายามโยนเล่นเนื่องจากระเบิดเรา
เดี๋ยวไปดูเอาฮะ
เงียบ
น้อยกว่า
ไม่มีสับ
แล้วกลางอ่ะไอ้แบงค์เข้ากลางไม่ใช่หรอเมื่อกี้
วิ L L
หลบดิบวกทำไม
เออกูบอกให้กันลึก
เชี่ยแล้วกูได้มึงได้สั่งแผนตอนไหนกูยังไม่ได้ฟัง
มึงไม่ฟังเองว่าเพื่อนยังสั่งเมื่อกี้อยู่เลย
กูพูดนะกูพูดไหมถามจริง
เออทุกคนได้ยิน
กูยิงอะไรวะ มาแล้วใจเย็น
มึงโทรมา โทรมาเพื่ออะไรมึงโทรมาเพื่ออะไร
ใครโทร วางสายด้วย
เอ๊ะแก๊สสิบแปดวิน่าจะผ่านมาสิบกว่าวิได้ การลึกอีกรอบ วิหน้าต่างหลุดโคตรเสียดายเลย อีกตัวอีกตัวตัวอ้วน โคตรหล่อ
บ้านนี้ละบ้านฮีโร่เว้ย
ไอ้เหี้ยสี่ตัวหมดเลยสัตว์ไม่เคยโดนหัวเลยโดนแต่ตัว
ก็เราสายอัดตัวเราก็รู้ตัวกันดี
เหี้ย
การลึกอย่าบวก บวกนะเก็บชีวิตไว้เก็บชีวิตไว้
ร้อยยี่สิบไอ้เหี้ยเอ้ย
อย่าบวกแต่ลบ
คราวนี้กูลง
แล้วแต่
ขอโทษครับ
เดี๋ยวกูดูกลางให้แก
มามามา
เงียบ
แบงค์ไปดูดิ
อันฟอยาว ฟอยาวไว้ฟอยาวฮะ
หลังเอมาหนึ่งตาย
เฮ้ยแอลมา
กลาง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 ใช่ได้
ปอนถอยปอนถอย
ไอสัตว์เลือด
รู้ว่าแม่งอยู่ในกลางเสร็จ
มาตัวเดียว
ไอ้เหี้ย
เลือดเหลือสองไอ้เหี้ย
ถอยถอย
แกกูไม่ไหวนะเลือดเหลือสอง
ถอยถอยถอย
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
ถอย ไอ้เหี้ยโดนระเบิดแฟลชหนึ่ง
ระเบิดใส่ตัวเองแหละ
เอ้ยลงกลางไปแล้ว
ยาวหนึ่งยาวหนึ่ง
ลงกลางไปแล้ว
ใครยิงถังเมื่อกี้
ดูเอหนึ่งตัว ตาย
กูยิงใครไม่ได้เลยยิงใครก็เจ็บหมดแม่งรัดหมดเลย
เถิด
บอสเรานั่งทำอะไรอะไรวะ
ไม่เพื่อนมันรัดกูไม่เข้าใจ
นั่งนั่งนั่งให้มึงเคลียร์กันเสร็จดีกว่านะ
อันเดิมอันเดิมแผนเดิมแผนเดิมแผนเดิม
แล้วนั่งอยู่เฉยๆดีกว่า
มาแผนมามาเจน
ระวังกลางนะ ไม่รู้ เอเข้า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 ไปแล้วแก๊ก แก๊กเอเข้า
เอเยอะบอกนะกูได้วิ่งไป
บาสใจเย็น
อยู่หลังเอตรงเคาน์เตอร์
หลังเอตรงเคาน์เตอร์
ปอนวิ่งไปดิ ยาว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 
เจ็บเจ็บเจ็บเคาน์เตอร์เจ็บ เจ็บสัตว์รัสเซีย
เดี๋ยววิ่งให้เลือดกูเต็ม
ยาวยาวหนึ่งยาวหนึ่งยาวหนึ่ง
เออ
เนี่ย
ไปไปยาว
ซึ่งกูจะมาลาดก็ไม่มีใครให้กูลาด
เรียบร้อย
ไอสัตว์เกือบหมด
ห้าโบ
เย็ดโด
สับไว้ไม่มีชีวิตก็เปลี่ยน
โดกูลามัส
ไม่เปลี่ยน
เออมึงมึงคอยดูตอนที่ไอ้ปอนมีสับไว้ดิ เหี้ย ไอ้ใครก็ได้ไปดูกลางแทนกูดิอย่ายิงถังนะ
กูไม่มีสับคิดละ
สับไว้ไม่มีชีวิตก็เปลี่ยน
กูดูกลางแทนอะ
บูยาวแล้วกู
เอ้ยบูไอ้บูแบงค์
อยู่ไหนวะ
ตาไม่บอกนะแบงค์จ๋าก็อยู่กลาง
เหี้ยปอน
กลางเจ็บกลางเจ็บ
แม่ถ้ากูไม่พูดนี่ก็ไม่พูดนะยิงแหล่งเดียวเลย
กลางเจ็บหนึ่ง
อุ้ยเหี้ยระเบิดไอ้สัตว์
นะ
กลางเหี้ยอะไร
เฮ้ยเอ็กแอ็ก
กลางไม่มีอยู่ไหน
เฮ้ย L L เนี่ย
เฮ้ยเหี้ยเอ
L กูสับปืนไม่ทัน
อยู่ไหนอะ
L L L
อ๋อเหี้ยแกเก็บแล้ว อยู่ไหน
L
ปาไปบรรณา
เอากูปาผิดอีเอ้ย
ไม่เป็นไรมีคนปาแล้ว
ไม่ใช่เกม A กูจะหาแตกเลยไอ้สัส
เออ
ไป
เหี้ย
สัตว์
ดูเอดิไปดูเอดิ
เอล่ะ
มาบีหมดแล้วเลย
ไอ้บาส for L อ่ะไอ้บาส for B ไว้
ด้วยการดิสตาย
โยโย่ เงียบ
เอ
เอ เอหนึ่ง เอหนึ่ง
เก็บดีแค่แค่เอตัวเดียวเอง
หน้าเอ
เอาเวลาก็ได้เหี้ย
ดี
ดึงเชิงอะดึงเชิง
เอ
โอ้
นี่ไง
สองเอสอง
ยเอเอตัวเดียวกูบอกเลยถ้ามันมามันมาเป็นคู่ไปเป็นคู่
อยู่ไหนอะ
เอ
บาสบาสเอาให้ได้นะบาสจ๋า
หลัง
มันยิงหลังหักแน่มึง
อ๋อไง
ขึ้นมาแล้ว
เสียงเหยียบมาแล้วเสียงเหยียบมาแล้ว
ขึ้น
เอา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 
แม่งด่ากูเฉย
ก็สมควรแล้วแหละ ไม่น่าไปเล่นกับมันเลยไม่น่าไปเล่นกับมันเลยมึง
เดี๋ยวไอปอน เคาน์เตอร์
เคาน์เตอร์ ใจเย็น
อยู่นี่มาด่ากูโอ้โหบอกชวนจับโปเกมอนสักหน่อย
เช็คหลังเอ
เชี่ยจะโดน
เริ่มไม่เก่าอีก
เออเลือดเหลือน้อย
เริ่มไม่ กลับครับ บาส เรามาไปเอ๊ะไหวกันไหม
พาร์ทเอาไง
เดี๋ยวกูบุกยาวให้ เอสละ
กู รอบนี้กูให้ตัด
โว้ย โอ้ย ยศดาวมา โอ้ยยศดาวเจ็บอยู่ยาวเจ็บหนักแหละ
ยศดอก เดี๋ยววัดหัว
เออยศดอกไอ้เหี้ยพูดผิด <laughs> เฮ้ยเจ็บหนักอะ
มันวิ่งมาทางนี้ปะ
มันมันมันเออมันมันเนี่ยสองตัวเลยนะอยู่ขวามือด้วยขวามือ
ไหนอยู่นะ
โอ๊ย
อยู่ไหน
ยาวไปยาวดิแบงค์ไปยาวเออ
ก้มแล้วยิงไงวะ
ขอยิงถังอะไรไอ้ถังไม่มี ยิงดิเออยังมีอีกตัวเจ็บตัวนี้เจ็บตัวนี้เจ็บ นั่น
นี่แกเก็บแทน
แหละหมดเนี่ย L L L X X L X
L L แบงค์อย่าวัดดิแบงค์
แบงค์อย่าวัด เพื่อนเพื่อนมาแล้ว
ไม่วัดไม่วัด
เพื่อนมาแล้วอย่าวัด ไปดูเอคนดิ นี่แม่มันไปแล้วโย
ไปดูเอง
ดู L L L แบงค์ขึ้นทางไม้แบงค์ขึ้นทางไม้
โอเคกี่ตัว
เนี่ยอีกตัวหนึ่ง เร็วเร็วเร็วช่วยเพื่อนดิยิงดิน่ะ
วะ
แบงค์ไม่เห็นไงวะ
ยิงดิอย่าอย่าให้เพื่อนตายดิ เออ
ดูดูไอ้เหี้ยดูคนเล่นมีดแต่
แกแกขำเลย
เล่นมีดไม่เคยจะชวนกูไอ้เหี้ย
เฮ้ยแกแกแซงกูเลยอ่ะ
รับโดเนททูห้าสิบครับ
เยอะ
ฟอฟอลนุ่นว่ะลืม
อีกแล้วสัตว์
เขาจะหัวร้อนเพราะกูป่ะวะ
เออโว้ย
กลางหนึ่งว่าเห็นตัวปลาระเบิดสูตรมาอยู่ เอเยอะไหม
กูยิงกระดูกจริงเฉย
ปลาระเบิดสูตรฮะ
ปาก
ปลาไปหลังเอ
บีบีโคตรเงียบอะ
ไม่มี
ไอ้เหี้ยอยู่หน้า L ตัวเนี้ยอยู่หน้า L
เจ็บปะ
ไปเลย
อยากหมดแล้วไงกู เอ้ยอยู่กลางแล้ว
ไม่ได้ทำงานเลยเลยกู
กูขึ้นคนเดียว